Terfil billah billah.
การเรียนรู้ในทัศนะของอิสลามเปรียบเสมือนแสงประทีปที่ส่องนำทางสู่ความจำเริญในโลกนี้ และความสงบสุขในปรโลก เป็นรัศมีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านคำวิวรณ์ที่ลงมาสู่บรรดานบี โดยเฉพาะท่านนบีและรอซูลสุดท้ายของเราคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรืออาจจะส่งผ่านทางความคิดสติปัญญา โรงเรียนจิตภักดีมัสยิดอันตักวาจังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีเลี้ยงส่งนักเรียนทุนศึกษาต่อต่างประเทศ ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนจิตภักดีมัสยิดตักวาเชียงใหม่ จัดงานเลี้ยงส่งนักเรียนศึกษาต่อต่างประเทศ โดยปีนี้ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยอิสลามมาดีนะห์ประเทศซาอุดีอาระเบียจำนวน หก ทุน และมหาวิทยาลัยอันอัซฮัดกรุงไคโรประเทศอียิปต์จำนวน หนึ่ง ทุน
วันนี้นะครับก็ขอต้อนรับนะครับทุกๆท่าน นะครับมาสู่งานเลี้ยงส่งนะครับนักเรียนทุนนะครับที่จะได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศของเรา ซึ่งการเลี้ยงส่งนี้นะครับ โดยปกติเราก็จะจัดขึ้นทุกๆปีนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้กลับมาเห็นบรรยากาศนะครับที่ทุกๆท่านเนี่ยมาเพื่อที่จะให้กำลังใจกับนักเรียนที่จะได้ทุนไปศึกษาต่อนะครับ ว่าบรรยากาศในวันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่อาจจะเป็นแรงผลักดันนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยนะเพียรพยายามในการศึกษาต่อจนจบเพราะวันนี้ทุกท่านทุกทุกท่านที่มาเนี่ยนะครับมาก็เพื่อที่จะมาฝากฝังให้พวกเขาเนี่ยตั้งใจเรียนเมื่อเรียนสำเร็จแล้วก็กลับมาพัฒนาสังคมที่ตัวเองอยู่นะครับ
อิหม่ามสุภมิตร ฟัวอนันต์กล่าวขอบคุณและแจ้งรายชื่อนักเรียนทุนของทางโรงเรียน
ในนามคณะกรรมการมัสยิดอัตตักวา และคณะกรรมการโรงเรียนจิตภักดี คณะครูและนักเรียนทุกท่าน ขอขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในความกรุณาของพระองค์ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สละเวลามาร่วมเป็นเกียรติในงานเลี้ยงส่งนักเรียนโรงเรียนจิตภักดีที่ได้รับทุน ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ทุนจากมหาวิทยาลัยอัซฮัรกรุงไคโรประเทศอียิปต์จำนวนหนึ่งคน ได้แก่นายบิลาลหมัดอี สอง ทุนจากมหาวิทยาลัยอิสลามมะดีนะห์ประเทศซาอุดีอาระเบียจำนวนหกคน ได้แก่ หนึ่ง นายวิชัยเวชชีวี สอง นายนราวุฒิแสงซอน สาม นายสุเบสแสงซอน สี่ นายทรงวุฒิแซ่หลิ่ง ห้า นายธวัชชัยนาปอ หก นายณัฐพงษ์ปาละรังสี ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ กว่าปีที่โรงเรียนจิตภักดีได้เปิดทำการสอนมา สถาบันแห่งนี้มีโอกาสได้รับทุนการศึกษาจากต่างประเทศหลายประเทศ เช่น ประเทศมาเลเซีย ประเทศลิเบีย ประเทศอียิปต์ ประเทศกาตาร์ ประเทศคูเวต และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากมหาลัยอิสลามประเทศนครมะดีนะห์ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งได้ให้ทุนแก่นักศึกษาของโรงเรียนจิตภักดีมาตลอด และมีนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาลัยอิสลามนครมะดีนะห์ขณะนี้จำนวน สิบ คน และมหาลัยอัซฮัรกรุงไคโรประเทศอียิปต์จำนวน สาม คน มหาวิทยาลัยอัลกอซิมียะห์ประเทศสหรัฐเอมิเรตส์สามคน ซึ่งนับเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างยิ่ง ที่นักเรียนโรงเรียนจิตต์ภักดีมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาจากต่างประเทศนั้น ได้สร้างความภาคภูมิใจแก่คณะกรรมการคณะครูตลอดจนพี่น้องมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่ และใกล้เคียงเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสถาบันแห่งนี้เป็นที่รู้จักและยอมรับของบุคคลทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งนักเรียนที่จบจากต่างประเทศมาแล้ว ก็ได้กลับมาทำหน้าที่ช่วยเหลือสังคมศาสนาเป็นอย่างดี หวังในความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอพระองค์ได้ทรงโปรดตอบแทนความมีเมตตาจิตอันเป็นวิทยาทานของทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนแก่โรงเรียนจิตต์ภักดีด้วยดีตลอดมา และหวังว่านักเรียนทุกคนจะได้ศึกษาจนจบหลักสูตรตามที่ทุกท่านมุ่งหวังทุกประการ อินชาอัลลอฮ์ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์